ตอนนี้ผมจะเสียบกุญแจนะครับ อาจจะมืดนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเปิดแล้วนะครับ ก็ โอเคนะครับ ไฟมาทุกดวงครับผม My Modify สวัสดีครับ วันนี้ก็จะนำพาทุกท่านนะครับ มาดูอาการของ รถ กระบะวีโก้นะครับ อาการก็คือไฟ t-belt กระพริบ เดี๋ยวเรามาดูอาการกันนะครับ ครับเราจะสังเกตเห็นนะครับไฟ t-belt กระพริบตลอดเวลา นะครับ แล้วก็ ไฟ ไมล์นะครับ ไฟระยะทางไม่ขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูนะครับ ไฟน้ำมันก็ไม่ขึ้น นะครับ ปกติเราเปิดสวิตช์เนี่ยนะครับไฟน้ำมันต้องขึ้นแล้ว แต่อันเนี้ยไฟน้ำมันไม่ขึ้นเลยนะครับ อยู่ ที่ศูนย์เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีกันว่าเราจะมีการแก้ไขยังไงนะครับ ครับก็มาสู่ขั้นตอนของการเริ่มต้นแกะออกนะครับ ผมก็มีไขควงแบบสั้นๆนะครับ ถ้าเป็นตัวยาวเราจะสอดไขควงเข้าไปไม่ได้นะครับ คือข้างบนตรงนี้นะครับ ข้างบนตรงนี้มันจะมี เขาเรียกว่าเป็นตัว สกรูเป็นน็อตพลาสติกนะครับ เราก็ต้องใช้ไขควงสั้นๆนะครับ อย่างของผมคือจริงๆแล้ว ตรงนี้มันเป็น สกรูแบบแฉกนะครับ แต่ผมไม่มีแบบแฉกเนาะแบบสั้นนะครับ ผมก็เลย มีแบบไขควงแบนนะครับ ก็พอสอดได้นะครับ เราก็คือ สอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปแล้วก็หมุนออกตามปกตินะครับ ตอนนี้ผมก็ทำมือเดียวนะครับ อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้คือผมหมุนแค่ครึ่งรอบนะครับ มันก็หลุดออกมาแล้วนะครับ แต่มันก็ยังไม่หลุดนะ สังเกตนะครับ มันก็ยังห้อยๆต่องแต่งตรงนี้นะครับ ดังนั้นแล้วผมจะลองใช้มือดึงออกว่าจะออกไหมนะครับ นะครับ แค่ คือใช้มือดึงก็ออกแล้วล่ะนะครับ สังเกตนะครับ มันจะเป็น หัวแฉกนะครับ ตรงนี้ คือมันจะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นหัวแฉก เราเพียงแค่ หมุนแค่ครึ่งรอบนะครับ เสร็จแล้ว มันก็จะร่วงลงมาแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ดึงออกนะครับ คือสังเกตมันไม่ได้เป็นเกลียวอะไรนะครับ มันไม่ได้เป็นเกลียวอะไร โอเค อันนี้วิธีการเอาสกรูตรงนี้ออกนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเราก็จะดึงเอาครอบนะครับฝาครอบพลาสติกตรงนี้นะครับ ค่อยๆขยับนะครับดึงออกมานะครับ อันนี้ผมทำแค่มือเดียวมันก็จะเริ่มออกแล้วนะครับ ก็ค่อยๆขยับนะครับอันนี้คือ ออกมาละนะครับเป็นหน้ากากครอบเฉยๆนะครับ เราก็ออกไว้ก่อน ลำดับต่อไปนะครับเราก็จะ ขันเอา ตัวกรอบพลาสติกตรงนี้ออกนะครับมันก็จะออกมาทั้งเบ้าเลยนะครับก็จะมีน็อตอยู่ตรงนี้1ตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก1ตัวนะครับ เสร็จแล้ว ด้านบน อีก1ตัว นะครับเดี๋ยวผมคงต้องใช้ ไขควงขันออกนะครับ ออกมาละนะครับ3ตัวนะครับ โอเค ลำดับต่อไปเราก็จะเอาหน้าไมค์ตรงนี้ออกนะครับ ตอนนี้นะครับเราขยับออกมามันก็จะมีสายไฟนะครับเดี๋ยวเราต้องปลดเอาสายไฟตรงนี้ออกนะครับสังเกตนะครับ ก็ขยับออกละนะครับ เวลาเราถอดนะครับเราอย่าไปขยับอะไรเราอย่าไปขยับมากนะครับถ้าขยับมากเนี่ยเข็มข้างในสังเกตนะครับเข็มข้างในมันอาจจะมีแบบงอหักงอได้นะครับคือข้างในเขาจะเป็นเข็มอะตรงนี้ก็เป็นรูนะครับดังนั้นแล้วเราใช้การบีบเสร็จแล้วก็ค่อยๆขยับนิดหน่อยนะครับแล้วก็ ใช้การ แยกออกจากกันแบบนี้นะครับ เราก็ได้มาละนะครับเดี๋ยวเราจะเอาออกไปแกะกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็แกะออกมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเอา หน้ากากใสๆตรงนี้ออกนะครับ วิธีการเอาออกนะครับสังเกตนะครับมันก็จะมีปุ่มล็อกนะครับตรงนี้1ที่2ตรงนี้3นะครับ ตรงนี้4ครับ5 6ครับ แล้วก็7นะครับ สำหรับวีโก้นะครับรุ่นนี้ก็มีอยู่7จุดนะครับที่เราจะต้องปลดล็อกนะครับสำหรับเอาหน้ากากใส่ตรงนี้ออกนะครับ เราก็อาจจะหา ไขควงแบนเล็กๆนะครับ ก็คือกดนะครับ กดใช้มือก็ได้นะครับกดแล้วก็ดันขึ้นนะครับ เราเอาออกทุกด้านนะครับเราก็ดึงออกได้เลยนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับเราก็จะเอา เข็มไม้นะครับทั้ง4ไม้ออกนะครับก็ดึงออกค่อนข้างยากนะครับถ้าไหนที่ดึงออกง่ายเราก็ดึงออกตรงๆนะครับวิธีการก็คือเราจับแน่นๆเสร็จแล้วก็ดึงออกแต่ส่วนใหญ่มันจะยากนะครับคือผมก็จะมีครีมแบบนี้นี่นะครับครีมแบบนี้มันจะดึงออก ทางซ้ายทางขวามันจะสมดุลกันนะครับยกออกมาตรงๆนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ สมมติตัวนี้นะครับ เราก็จับไว้ด้านล่างนะครับ จับไว้ด้านล่าง เสร็จแล้วก็ดึงตรงๆครับ ดึงตรงๆใช้แรงนิดนึงนะครับนี่ ออกละนะครับง่ายง่ายมากนะครับคือผมเห็นคลิปบางท่านคือใช้มือดึงอ่ะเผลอๆตัวนี้อาจจะหักอะไรต่างๆได้ดังนั้นแล้วถ้าหากว่าเรามีอุปกรณ์นะครับแบบนี้นะครับ นะครับของผมมันจะเป็นแบบนี้นะสังเกตหัวมันนะครับหัวมันก็จะหนีบแล้วก็ดึงออกได้ง่ายนะครับตัวนี้เมื่อกี้ผมดึงออกแล้วนะครับ ง่ายนะครับ มาดูตัวนี้นะครับตัวนี้สมมติผมจะเอาใช้มือดึงออกดูซิว่าจะออกไหมนะครับ ก็ยากเหมือนกันนะครับ ใช้อุปกรณ์ดีกว่านะครับเรามีเราก็ใช้เกิดประโยชน์ ค่อนข้างจะคือมันไม่เคยถอดนะครับ ค่อนข้างจะแน่นนะครับ อันนี้เอาง่ายหน่อยโอเคนะครับ ก็ได้ละนะครับ ครับหลังจากเราเอาน็อต2ตัวนี้ออกนะครับเราก็ แกะออกมาได้เลยนะครับ ก็ ดังนั้นแล้วนะครับพลาสติกตัวนี้ก็ ยึดเพียงแค่น็อต2ตัวนะครับ ออกมาง่ายๆนะครับ ครับหลังจากที่เราเอาฝาออกนะครับทีนี้มันก็จะเป็นอยู่ด้านนี้คือด้านหลังนะครับ วิธีการนะครับเราก็ ค่อยๆงัดเอา สังเกตนะครับมันจะมีตัวนี้ล็อกเอาไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ มันจะมีตรงนี้หนึ่งที่นะครับที่ล็อก นะครับ ตรงนี้1จุด แล้วก็ตรงนี้1จุดนะครับ2แล้วก็3นะครับเสร็จแล้วก็4 4.5นะครับ5แล้วก็6จุด7จุด8จุด ตรงนี้นะครับ8จุดตรงนี้ที่เราอาจจะใช้ไขควงนะครับค่อยๆงัดออกทีละด้านทีละด้านทีละด้านนะครับ สำคัญบริเวณนี้นะครับตรงนี้ตรงที่เป็นตัวเลขของไมค์ใช่ไหมครับ มันจะเป็นเข็มดังนั้นแล้วเราก็ค่อยๆงัดออกนะครับ ก็เรา เอาด้านนี้ออก ก็ง่ายนะครับเพียงแค่เราเอาตัวล็อกนะครับมันเป็นล็อกพลาสติกนะครับเราอย่าไปงัดแรงนะครับเราค่อยงัดออกทีละตัวเสร็จแล้วก็ นะครับเพราะว่าคือด้านหน้านะครับด้านหน้าเราไม่จำเป็นต้องไป แกะอะไรต่างๆออกแล้วนะครับผมเห็นบางคลิปนะเขาเอา กรอบพลาสติกตรงนี้ออกนะครับเอา ตรงนี้นะครับเอาตัวหนังสือต่างๆตรงนี้นะครับที่มันเป็นแถบเนี้ยออกให้หมดเลยอย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้วอันนั้นก็คือมันจะยุ่งยากไปนะครับเพียงแค่เราเอาฝาตรงนี้ออกนะครับเสร็จแล้วก็เอาแผ่นปริ้นตรงนี้ออกก็ถือว่าจบละนะครับอันนี้เมื่อกี้ผมก็งัดออกละนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ค่อนข้างจะเป็นงานละเอียดนะครับเราจำเป็นต้องใช้ความละเอียดอ่อนเนาะอย่าใจร้อนนะครับอันนี้ผมก็เอาออกละเมื่อกี้นะครับ ครับก็ออกแบบนี้นะครับ ตรงนี้มันมีเข็มนะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตไหม ตรงนี้มันเป็นเข็มที่ เข็มบอกระยะทางอะนะครับเป็นเข็มสังเกตนะครับ มันจะเป็นแบบเข็มนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ ระวังเข็มหักเข็มงอนะครับ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรละนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สิ่งที่เราจะแก้ไขก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นแผ่นปริ้นตรงนี้นะครับเขาจะ อะไรของเขาก็จะ คล้ายๆกับแผงเมนบอร์ดโน้ตบุ๊กเลยนะครับ คล้ายๆกันเลย สิ่งที่เราจะเปลี่ยนก็คือตัว capacitor นะครับ ตัวเก็บประจุเนาะนะครับ ก็มีอยู่ 5 ตัวนะครับ ตรงนี้ 4 ตัว สังเกตไหมครับ ตรงนี้ 4 ตัว ตัวที่ 5 คืออยู่ตรงนี้นะครับดังนั้นแล้วเราก็คือต้องเอา 5 ตัวนี้ออกนะครับ คือทำไมเราถึงเปลี่ยนก็ไฟมันติดติดดับดับดับนะครับ ดังนั้นแล้วค่าตัวนี้มันอ่อนลงนะครับ ค่าตัวเก็บประจุนี่นะ ตัวเก็บประจุขึ้นชื่อว่าเก็บประจุใช่ไหมนานๆไปเขาก็มีค่าเสื่อมนะครับ สังเกตบางทีเราสตาร์ทเครื่องไฟมันก็มาปกติตัว t-belt ก็ไม่ขึ้นนะครับ อย่างของผมก็มีก็อย่างของผมเครื่องนี้ก็เหมือนกัน บางทีไฟก็ติดตามปกติ แต่บางทีบางวันสตาร์ทนะครับ ไฟก็ ติด ไฟก็กระพริบนะครับ ตัว t-belt ก็ ออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ มันเกิดจากค่าตัวนี้มันเสื่อมนะครับ ตัว capacitor นะครับมันเสื่อมดังนั้นแล้วเราก็ ซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนเท่านั้นเองนะครับ อันนี้สำหรับแก้อาการนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอา 5 ตัวนี้ออกครับ ก็ เริ่มต้นนะครับ เราก็จะเอา capacitor ออกนะครับ capacitor ก็มี 1 ตัวนะครับ ตัว capa นะ 1 ตัว 2 3 4 5 5 ตัวนะครับ ซึ่ง 5 ตัวนี้นะครับ ผมก็ได้ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีขายในร้านอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ ร้านค้าออนไลน์นะครับ เราก็สั่งซื้อมาได้เลย หรือว่าเราจะเดิน ซื้อตามร้านขายอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปก็มีขายนะครับ capacitor อันนี้เราเรียกว่า capacitor แบบ ตัว C แบบกระป๋องนะครับ ลักษณะของเขาเหมือนแบบเป็นแบบคล้ายๆกระป๋องอะนะครับ เราเรียก capacitor แบบกระป๋องนะครับแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ <laughs> แต่ผมเรียกแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวใหญ่ออกก่อนนะครับตัวใหญ่นี่แหละ เดี๋ยวผมจะเอาตัวใหญ่นี้ออกก่อนนะครับ วิธีการออกก็คือเราจะใช้หัวแรงนะครับ หัวแรงร้อนๆ เราจะจี้ตรงขาตรงนี้นะครับ ขาตรงนี้หนึ่งที่ ตรงนี้นะครับ ขาตรงนี้1ที่ คือเขาจะมีสองด้านนะครับด้านนี้กับด้านนี้นะครับถ้าออกทั้ง2ด้านก็ถือว่าออกได้ละนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นที่เราจะเอาออกเราจะสังเกตเห็นนะครับ capacitor แบบนี้คือ capacitor แบบมีขั้วนะครับสังเกตเขาจะมีแถบใช่ไหม นะครับแถบ นะครับแถบแถบแถบ คือ แถบลงล่างนะครับตอนนี้ผมถือแบบนี้ใช่ไหมนะครับแถบลงล่างดังนั้นแล้วเวลาเราใส่เราก็ต้องเอาแถบอันเนี้ยลงล่างหมดเลยนะครับอันนี้เขาเรียกว่า capacitor แบบมีขั้วนะครับ capacitor เนี่ยมันจะมีแบบไม่มีขั้วก็มีนะครับแต่อันเนี้ยเป็นแบบไม่มี แต่อันเนี้ยเป็นแบบมีขั้วเราก็ต้องใส่ตรงตามขั้วนะครับตรงนี้เป็นขั้วลบนะครับเนี่ยนะครับตรงนี้เป็นขั้วลบนะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวเราจะเอา capacitor ตัวนี้ออกนะครับ อันนี้ก็ร้อนได้ที่แล้วล่ะนะครับ ผมก็จะ แตะตรงนี้นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ออกแล้วนะครับ ครับผม แบบนี้นะครับ ตอนนี้ออก1ตัวนะครับเดี๋ยวตัวที่เหลือเราก็ทำเหมือนกันเลยนะครับโดยใช้หัวแรงนะครับโอเคนะครับ ครับตอนนี้ก็ออกหมดแล้วนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ออกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็คือลำดับต่อไปเราจะเอาใส่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวใหญ่ๆใส่ก่อนนะครับก็เบอร์330นะครับ35โวลต์นะครับตัวนี้นะครับเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นเวลาวิธีการใส่ผมก็จะ เผาตรงนี้ให้มันร้อนๆก่อนนะครับตรงที่เป็นตะกั่วตรงนี้นะครับเราใส่ทีละขานะครับ ก็เราก็เล็งให้มันตรงๆกันแล้วกันนะครับ เล็งตรงๆแบบนี้นะครับ เราเผาให้มันละลายก่อนนะครับ โอเคติดแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับ อันนี้ก็ติดแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ง่ายๆครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้ เราก็ เผาให้มันร้อนๆครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ เรายึดติดทั้งสองด้านละนะครับ เราลองจับดูนะครับ ก็แน่นนะครับ ครับตรงนี้ผมก็เอาฟักใส่นิดนึงนะครับ เพื่อให้มัน ติดง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็ หาซื้อได้นะครับฟักนะครับ รู้สึกว่าคือตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นเบอร์116โวลต์นะครับเบอร์116โวลต์เดี๋ยวผมจะใส่ตะกั่วนิดนึงนะครับเติมตะกั่วนิดนึงเพื่อให้มันมีตะกั่วเยอะขึ้นนะครับ มีตะกั่วเยอะขึ้นนะครับโอเค ก็พยายามใส่ให้ตรงนะครับของผมมันอาจจะเอียงเอียงนิดนึงนะ <laughs> นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เอียงนิดนึงก็แต่ขาก็แน่นดีนะครับ ค่อนข้างจะ ละเอียดนิดนึงนะครับ โอเคนะครับก็ใช้ได้นะครับขาคือสำคัญคือให้ขาทั้งสองข้างนะครับเขาติดกับตัวเพจนะครับ ตรงนี้ผมก็ลองเช็คว่าขามันลงไหมนะครับ โอเคนะครับ ต่อไป ตัวที่3ครับ ต่อไปเบอร์135โวลต์นะครับก็คือตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้คือถ้าเพื่อนๆไม่ชัวร์กลัวลืมนะครับเราก็ถ่ายรูปเอาไว้ก็ได้นะครับคือทั้งหมดเลยนะครับ คือแต่ละตำแหน่งว่ากี่โวลต์กี่โวลต์เราต้องใส่ให้ถูกต้องนะครับตามค่าเดิมของเขาคือตรงนี้เบอร์100นะครับ35โวลต์ก็คือตัวนี้นะครับผมจะเอาตัวนี้ใส่ตรงนี้นะครับ เราใส่ทีละขานะครับ เราใส่ทีละขา เผาทีละขานะครับให้มีความร้อน เสร็จแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเรารู้แนวก็ไม่ยากนะครับ ทีนี้เราก็ลองเช็คขาอีกทีนึงลองขยับขยับดูนะครับถ้าหากว่ามันอ้าออกขาใดขาหนึ่งเราก็ต้องใส่ซ้ำนะครับ อันนี้ลงทั้งสองขาละนะครับ โอเคตอนนี้เสร็จแล้วนะครับทั้งหมด5ตัวนะครับ ตัวที่โยกที่สุดน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ แต่มันติดอยู่นะครับ มันติดนะ โอเคนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการบัดกรีเอา ตัว C ตัว capacitor ใหม่ใส่ลงไปนะครับก็เสร็จสิ้นทั้ง5ตัวแล้วล่ะนะครับสำคัญคือเพื่อนๆอย่าสลับตำแหน่งนะครับถ้าหากว่าเราไม่ชัวร์เราก็จดเอาไว้นะครับว่าตำแหน่งนี้เบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์อะไรนะครับกี่โวลต์เพราะว่าแต่ละจุดเขาใช้กำลังไฟไม่เท่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาไปประกอบกันนะครับ โอเค ตามมาเลยครับผม ตัวครอบใส่ลงไป ครับตอนนี้ก็เสร็จสิ้นทีนี้เราก็เอาไปใส่ในรถกันแล้วก็ลองทดสอบกันดูนะครับโอเคนะครับ อ่ะเสร็จสมบูรณ์ละ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูว่าสิ่งที่เราทำนะครับไฟทุกอย่างจะขึ้นไหมนะครับอ่ะตามมาเลยครับ ครับตอนนี้ก็มืดพอดีนะครับเพราะว่ามาอยู่ในโรงรถนะครับอาจจะมืดมืดนิดนึงนะครับผมก็เลยใช้ไฟช่วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเสียบสายไฟเข้าแล้วก็ยึดน็อตเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมก็เสียบสายเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมจะเสียบกุญแจนะครับอาจจะมืดนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเปิดแล้วนะครับก็ โอเคนะครับไฟมาทุกดวงครับผม ไฟระยะทางมานะครับ ทีนี้ t-belt นะครับ t-belt สังเกตไหม t-belt ก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับ ปกติ t-belt ก็จะกระพริบนะครับตอนนี้ ไฟ t-belt ไม่มีแล้วนะครับที่กระพริบนั่นก็คือเป็น เข็มขัดนะครับ โอเคนะครับส่วนด้านนี้น้ำมันนะครับน้ำมันก็ขึ้นละนะครับซึ่งเดิมที น้ำมันนะครับเกณฑ์น้ำมันไม่ขึ้นนะครับตอนนี้เกณฑ์น้ำมันขึ้นมาละนะครับ1ขีด โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทดูนะครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทแล้วนะครับ โอเค ไฟรอบนะครับไฟวัดรอบขึ้นแล้วนะครับสังเกตด้านนี้นะครับไฟวัดรอบขึ้น นะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วล่ะนะครับ ครับผม เดี๋ยวก็เหลือแค่ขั้นตอนการยึดน็อตเท่านั้นเองนะครับหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะขอตัว ยึดน็อตแป๊บหนึ่งนะครับ ครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมยึดน็อตหมดละนะครับการยึดน็อตอันนี้คือผมก็ไม่ได้อัดคลิปนะครับเมื่อกี้ก็ใส่ตามปกตินั่นแหละนะครับเพราะว่ามีน็อตแค่3ตัวนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกอย่างก็ออกตามปกติแล้ว นะครับครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับในรายละเอียดต่างๆของอาการของรถวีโก้ที่ว่ามี ไฟ t-belt นะครับกระพริบตลอดเวลาเสร็จแล้วก็ไฟ บอกระยะทางไม่มีนะครับเกจน้ำมันก็ไม่ขึ้นนะครับอาการนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะเปลี่ยน capacitor เพียงแค่5ตัวนะครับไม่ถึง100 บาทนะครับประมาณ 70-80 บาทนะครับก็ ก็ลองฝึกหัดดูก็ได้นะครับ คือทำตามคลิปที่ผมสอนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบัดกรีเอา capacitor ออกหรือว่าเอา capacitor ใส่นะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับ โอเคนะครับ ติดตรงไหนก็สอบถามกันได้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็ลากันไปแบบมืดๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ลากันไปก่อนสวัสดีครับ